ที่ Sudsapda เลือกเรามาเป็นคนหล่อขอทำดีปีที่ สิบเจ็ด นะครับ ปกติไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิต
ครั้งแรกได้หมดเลย
ครั้งแรก ตื่นเต้นมากๆอยากรู้ว่ากิจกรรมเนี่ยจะได้ไปทำอะไรบ้าง แต่ตอนนี้พวกเราสองคนเนี่ยต้องมาเลือกว่า
คิดยังคิดยัง
ต้องมาเลือกว่าจะไปทำอะไร
ใช่คือของคุณเนี่ย คุณสนใจเป็นสิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อม environment
อา ของผมเนี่ยจะเป็นการช่วยเหลือเด็ก ไปแบบไปแบ่งปันสิ่งต่างๆใช่
แต่ต้องไปด้วยกันใช่ป่ะ
ไปด้วยกันครับแต่เราต้องเลือก
ใช่แต่ต้องเลือกที่หนึ่งไง
หนึ่ง อย่าง ตอนนี้เรามีปัญหาอยู่ครับ
เอาไปไปที่สุดเลย
ยังไงเหมือนใช่ไหม
ไปที่สุด
คือเนื่องจากมันมันมันก็อยากไปทั้งคู่
ให้ทุกคนหนึ่งพยางค์
แต่เราเลยต้องแบบเสี่ยงดวงเอา ให้ดวงเป็นตัวตัดสินแล้วกัน
เอามาไปที่สุด
ที่ไหน
อา คุณชนะ
ชนะสิ่งแวดล้อม
ทางสิ่งแวดล้อม ผมชนะ
ฟ้าดินเป็นพยาน
ไป หาเด็ก
อ่ะโอเค
อา ได้เลย เป่ายิ้งฉุบ
เป่ายิงฉุบ
อาโอเค
โอเคเขาไปไหน
คุณได้ไปเล่นกับเด็กแล้ว <laughs> อา
<laughs> เขาไปไหนผมไปนั่นแหละ
นี่นะครับ เราแถลงเลย เราจะไปเล่นกับเด็กกันนะ
ไม่มีไปเถียงกันทีหลังนะแน่นอนตรงนี้
อาแน่นอนเราตรงนี้อยู่แล้ว
อาจจะมีใน แอป X นิดหน่อย เออ
<laughs>
แต่
แต่เราจะไปไฟกันต่อ
แต่ยังไงก็ต้องยอมนะครับยอมยอมมาตลอดตั้งแต่ผมเข้าวงการเนี่ยผมยอมมาตลอด
จริง <chuckles> <laughs>
เราเราให้เขายอมใช่ไหม
ยอมยอม
แล้วแต่เขา แล้วแต่เขาใช่ไหมๆ
ไปแหละไปหาน้องๆก็ได้ไปหาน้องๆก็ได้
อา <chuckles>
ครับ
อ่ะแล้วถ้าไปถามเราจะจะตั้งใจว่าเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวยังไงบ้าง
อืม เหมือนเราอาจจะเตรียมแบบพวกกิจกรรม หรืออะไรไปเล่นกับเด็ก เพราะว่าเหมือนอยากให้พวกเด็ก ๆ ทุกคนมีความสุขครับ แล้วก็เหมือนเราไปให้แบบความสนุกสีสันกับเขาแล้วกันนะครับ
ถ้าเราเป็นคนรักเด็ก
ใช่
อันนี้ก็คือเด็กเหมือนเดิม
เบบี๋
<laughs> น้องเป็นเด็กอยู่แล้ว
<laughs>
ก็คือจะไปเป็นเด็ก
ไปหาเพื่อน
<laughs> ได้เลย เป็น เดี๋ยวไปเล่นกับเด็กเอง
แล้วกิจกรรมที่ผ่านมาเนี่ยมันมีประมูลเสื้อ
ครับ
อืม
ด้วยใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ
โอ้โฮ บอกได้เลยว่าเรื่องของการประมูลเสื้อเนี่ย ผมนี่โชว์ทักษะ อาร์ทิสต์ ผมตลอดชีวิตที่ผ่านมาไม่เคยวาดรูปหมาสวยขนาดนี้มาก่อน
Artist <laughs>
แต่เราได้วาดลงไปแล้ว นี
ส่วนของผมสวยสวย
่
สวยแค่ไหนให้เขากี่คะแนนที่เขาวาดมา
<chuckles>
ให้เก้าแล้วกันเพราะยังขาดแบบว่าสีนิดนึง
เต็มเท่าไหร่เต็ม
อ๋อ
เต็มเต็มสิบเต็มสิบ
เก้า
<laughs> อ๋อ ยังไม่ได้ลงสี
อะไรนะ
แล้วของเรา
ของผมก็เป็นวาดวาดโลโก้ Pit Babe ครับไม่เป็นโลโก้ของเราเอง
อ๋อ
นะคิดกันเองโปรโมทซีรีส์นิดนึง
Pit Babe เออ
แล้วก็เขียนว่าพาเวลพูข้างล่าง
<chuckles> ผมก็มี ผมก็เขียน พูห์ พาเวล เหมือนกัน โถ่เอ๊ย
อ่า
อันนี้คือเราจะมาแข่งกันเลยใช่ป่ะในงานนี้
<chuckles> มัน มัน
เราชนะไปแล้วนะ
เอาจริงไม่ต้องขิงก็ได้ แค่แบบ เออ ให้ ให้เขาพูด ๆ บ้างนิด ๆ หน่อย ๆ
พี่เสือเอ้ยพี่พี่เสือพี่เสือเขาจะเบื่อเราไหมเนี่ย
<laughs>
ตามสบายอ่ะแล้วที่เขาวาดยังไงบ้างเราให้คะแนนเขาเท่าไหร่ความ
เขียน
เขาเนี่ยมีความเป็นแบบ
ศิลปะ
เรียกว่าแนว street เป็นทางของเขา มันแบบเป็นลวดลายแบบกราฟิก อาเป็นแบบ Pit Babe
อ่ากราฟฟิตี้
แต่ยังไงคนที่ได้ไปก็คือ
เออ
ชื่นใจแน่นอน
สวยแน่นอน
แน่ใช่
ครับ
ชื่นใจแน่นอนครับ
เห็นผมเห็นคร่าวๆเนี่ยเป็นหลักหมื่นหลักหมื่นเลยนะเขาประมูลกัน
อืมโอ้โฮดีใจมากที่แบบ
เราขอบคุณแฟนๆหน่อยนะที่เขาแบบว่าสนับสนุนเราแล้วก็ได้ทำบุญด้วย
อา
มัมมี่มัมมี่
มาหมี <laughs> ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่สนับสนุนกับโครงการของสุดสัปดาห์นะครับคนหล่อขอทำดีปีที่สิบเจ็ดครับก็อยากจะให้ติดตามพวกเราทุกคนในคนหล่อขอทำดีปีที่สิบเจ็ดนี้เลยนะครับไปตามทุกภารกิจของพวกเราเลยนะครับเพราะว่าเป็นความภารกิจที่ดีมากๆแล้วพวกเราเนี่ยอยากจะทำบุญร่วมขันเอ้ยอะไรนะ
เฮ้ยอะไร
ทำบุญร่วมชาติเออผิดเลยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกับแฟนๆทุกคนนะครับนี่
อ่าโอเค
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ฝากเอองานงานของเราเราเพิ่งจะไปแฟนมีต
อ่
ครับ
เป็น
า
ต
ไงบ้างคะได้ข่าว
ตอนนี้ตอนนี้ไป fan meet Asia tour มา
อ่าประเทศแรก
คือประเทศที่แรก
เออเราใช่เราไปฮ่องกงมา
ไปที่แรกแล้วก็เออเดี๋ยวจะมีอีกหลายที่สิบที่ได้แล้ว
อ่า
ประทับใจแค่ไหนประทับใจแค่ไหน
ก็มี ประทับใจมากเลยครับคือเขาไปรับตั้งแต่
โอ้โหเขา
airport แฟนๆไปรับตั้งแต่ airport แล้วคอยตาม support คอยชูป้ายให้เราแล้วก็วัน fan meet จริงๆอ่ะเขาก็ก็มาหาเรา support กันเยอะมาก
เราเราแบบว่าพอเห็นอย่างนี้แล้วแบบใจฟูแค่ไหน
ใจ
โอ้โหเราเอาจริงมันดีใจนะเพราะว่าอ่ะสมมติอยู่ในไทยเนี่ยเราก็เห็นแบบแฟนๆมาตามแต่ไปต่างต่างต่างที่เนี่ยต่างแดนเนี่ยเราก็
ก็ยังมี
ตื่นเต้นเนี่ยตื่นเต้นเพราะมันใหม่กับเราด้วยครับ
ครับ
ตอนแรกคิดนะว่าคือเขาจะมาแบบเป็นเยอะขนาดนี้มารอรับด้วย
ก็
ไม่
อะไร
โอ้โหไม่คิดตอนนั้นไม่คิดเลยแล้วแบบต้อนรับเราแบบอบอุ่นมากครับก็อยากจะขอบคุณ
ไม่เอาตรงๆไม่
inter fan ทุกคนครับ
อืม
Thank you <laughs>
แล้วจากนี้เรามีไปที่ไหนต่ออีกบ้างคะ
ที่ต่อไปเป็นญี่ปุ่นครับใช
เอ่อญี่ปุ่นแล้วก็มี่เกาหลีอะไรเงี้ยมีเยอะมากเลยฮะ
เตรียมหรือยังคะภาษาภาษา
โอ้ยเรา
เอ้ยเราเตรียมแล้ว
เรามีแบบกิมมิคเล็กๆน้อยๆไปทุกที่อยู่แล้วครับเออ
โชว์สักนิดไหมให้เป็นแฟนโชว์นะที่
โชว์
เออโชว์แบบโชว์ภาษาญี่ปุ่นที่เราเรียนไป
เอออาริกาโต
อ่ะ <laughs> เอาง่ายเลยดิโคนิชิวะ
<laughs> こんばんは
<laughs> รักนะอ่าไม่ใช่
อ่า
ภาษานี้เลย
<laughs> ภาษาเรา
ใช่เดี๋ยวเราต้องไปฝึกเพิ่มก่อน
เอาไปกันกี่ประเทศ
สิบ
สิบสิบ
สิบมีบราซิลด้วย
มัน ใช่เป็นเออ่า
อ่าไม่ใช่ <laughs> ภาษาเรา
ใช่เดี๋ยวเราต้องไปฝึกเพิ่มก่อน
เอาไปกันกี่ประเทศ
สิบ
สิบสิบ
สิบมีบราซิลด้วย
มัน ใช่เป็นเอเชียมัน มีประมาณเก้ามั้ง
เอ๊ะ ใช่แล้วก็มี plus one เป็นบราซิล
ใช่แล้วก็ มี plus one เป็น
plus one
ไกลแสดงว่าเราได้อยู่ด้วยกันตลอด
ไกล อยู่ด้วยกันตลอดโปรเจกต์เนี้ยเอ่อ Asia tour นี้น่าจะ
ไปกันสิบสองคนเลย
ครับแล้วก็น่าจะ
เราไปหมดเลย
ครึ่งปี เลยครึ่งปีด้วย
ยังไงก็ต้องอยู่ด้วยกันไปอย่างยาว
ครับ และและเมื่อวานเนี่ยพี่ชอตเพิ่งพูดไปออกสื่อว่าเขาแถลงเอ่อถั่วฝักถั่วฝักยาว
เมื่อวานเปิดตัวซีรีส์ใหม่ครับอันนี้ไม่มีถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวไป แล้วก็พูดว่าเด็กที่เหลือข้างล่างเนี่ยยังไงก็มีซีรีส์แน่นอนไม่เหงา
ว้าย
ก็รอดูแล้วกันแม่เปิดแล้วลูกก็ตามได้แล้ว
ก็ต้องรอติดตามนะครับ
แสดงว่าเราอะรู้อยู่แล้วแต่รอเวลาเปิด
อะไรใครรู้เดี๋ยวอะไร
พี่ พี่รู้เยอะมากพี่รู้เยอะมาก
คุณรู้เหรอ อ้าวแต่ผม
แล้ว
แต่พี่
ไม่รู้เลยนะพี่ไม่บอกผมนะ
ต้องมีคน spoil แล้วแหละ
<laughs> ไม่เดี๋ยวน้องหลุดไงพี่มีคนเดียวที่ไม่รู้คือน้องภูเขากลัวโดน
<laughs>
spoil
เรา spoil ได้แค่ไหน
ไม่ได้ไม่ได้เลย
เอ อ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยอันนี้ไม่ได้จริงๆ
เปล่า
อันนี้โหดมาก
เออ
โดนเผาแน่นอน
อ่า ผมพูดเล่นไปงั้นแหละ ผมก็พอพอแบบพอได้ยินเขามาหน่อยสักนิดสักหน่อยอ่ะ
อ่ะพูดดิพูดเลย
ห้องเย็น welcome นะเดี๋ยวนี้
<laughs> โหช่วงนี้พี่หนาวเกินอ่ะ
ไม่มันก็เรียกได้ว่าเรียกอะไรเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แน่นอนนะ
เซอร์ไพรส์แน่
เราติดตามแล้วกันนะครับ
เซอร์ไพรส์แน่บอกเลย
อีกแค่แบบอึดใจเดียวหม่ามี้แป๊บเดียวเดี๋ยวหม่าหม่ามี้ช็อตจะเปิดแล้ว
อะไรนะฮะ
เล่นกับอะไรนะ
โอ้อันนี้บอกไม่ได้เลยนะครับเขามีถั่วฝักยาวเรามีร้านซูชิไหมล่ะ
อืม ว้ายยังไปซูชิเถอะนะอันเนี้ยเขา search กันแล้วนะ
ส่วนตัว
สับสับขาหลอกก่อนไม่รู้
เออ
อ่ะแล้วถ้าแฟนๆติดตามเราอะไรยังไงบ้างระหว่างที่รอลุ้นกันอยู่
ก็มี
ก็เอาตรงเอาตรงๆเนี่ยอึดใจเดียวเดี๋ยวก็รู้ไม่นานไม่นาน
อีกไม่นานหรอกเพราะว่า เรา เรากำลัง work กันอยู่ใช่เรากำลังทำงานเพราะว่าเราเราก็มีออกอีเวนต์เจอแฟนๆทุกคนด้วยแล้วเราก็ต้องแบ่งเวลามา
ใช่
แล้วก็ เนอะ
เจอแน่แค่รอ Official จากมัมมี่ช็อต
ใช่ มัมมี่ช็อต
เองนะมีตัวหลุดนะ
มันมันมันค่อนข้างห้อนเย็นฉ่ำใช่ไหม
โอ้ยมันค่อนข้างจะแบบ
<laughs> และเรื่องนี้คือแบบตายได้เลยอ่ะ
<laughs>
รอลุ้น
ครับ
ฝากแฟนๆหน่อยดีกว่า
ครับ ก็
ฝากเราสอง
อ่าคุณคุณคุณบ้างเมื่อกี้ผมไปแล้วนิดนึงเดี๋ยวผมผมเสริม
ยังไงยังไงยังไงก็ฝากคู่ภูพาเวลด้วยนะครับอ่าพวกเราก็มาจาก
อ่า
Pit Babe The Series ใครที่ยังไม่รู้จักเนี่ยไปย้อนดูได้นะครับ ทาง ไอ ซี อี นะครับ บอกเลยว่าเปิดมา อี พี แรกก็ฉ่ำแน่นอนนะครับ
อ๋อ
ไม่ผิดหวังครับผม แล้วพวกเราเนี่ยกำลังจะมีโปรเจกต์เร็วๆนี้เพราะว่าแม่แม่ชอดพูดไปแล้ว ยังไงก็มีแน่มาแน่ครับฝากด้วยนะครับ
เออรอได้นะครับรอติดตามได้ครับแล้วก็ฝากนี่นะครับ ชนะ ฝากสุดสัปดาห์ด้วยนะครับกับโครงการคนหล่อขอทำดีปีที่สิบเจ็ดครับอืมรอติดตามพวกเราได้นะครับไปทำบุญร่วมกันบ๊ายบาย
พี่เชอ ต่อด้วยครับ บ๊ายบาย ได้ครับ
<laughs>
อันนี้ไม่ได้นะหัวขาดเลย ตัวไหนนะจ๊ะ เอาเอาเอาอันนี้ก่อนอันนี้อันนี้อันนี้
เออ ลูก
อ่ะข้างล่างครับ
นะครับ
ซ้ายมือครับ มามีเหมยตู่ด้วยนะ
<laughs>
ขอทางนี้ด้วยอ่ะ ข้างบนข้างบน
วิดีโอข้างบนด้วยครับโอเควิดีโอข้างบน
มีแสงพระอาทิตย์อ่ะใช่ไหม
อ่าข้าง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  โอเค
อันนี้หัวใจเหรออ่ะ
อ่าข้างบนสุดท้ายแล้วนะ